สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
จริงๆแล้วทุกคนไปเนี่ยเพราะทุกคน รักชาติรักแผ่นดินกันหมด นะฮะ ผมอาจจะเป็นส่วนเสี้ยวเล็กๆในการที่จะไป เสนอตัวในการ ร้องเรียน ว่าไทยกำลังจะสูญเสียอำนาจอธิปไตย ถ้าเรายังเดินหน้าต่อด้วย เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในเอกสารที่ยื่นให้นั้นก็เป็นหลักฐานข้อเท็จจริงให้เห็นชัดเจน ผมคิดว่ามีอยู่เรื่องสองเรื่องที่ คนที่ยังยืนยันความถูกต้องของ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่ง ตอนนี้ก็มีปรากฏการณ์ของพวก ไอ โอ ทางฝ่ายรัฐบาล ออกมาตอบโต้ ซึ่งก็เป็นปกติธรรมดาอย่าไปตื่นเต้นอะไรกับมันท่านผู้ชมครับ ทำไมถึงต้องไม่ตื่นเต้น เพราะว่าความจริงนั้นมันมีหนึ่งเดียว มันไม่มีทางเป็นอย่างอื่นได้ สิ่งที่ ทุกคนช็อกแล้วก็หลายๆคนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฝั่งของรัฐบาลนั้นคิดไม่ถึงก็คือเราได้เอาพระบรมราชโองการ ที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรง รัชกาลที่เก้าได้ทรงประกาศออกมาในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นั่นก็คือประมาณ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด ปีที่แล้ว ประกาศ ไหล่ทวีปของประเทศไทย โดยพระองค์ท่านนั้น ระบุชัดเจน ว่า เราต้องลากเส้นยังไง และให้ยึดถือหลักการลากเส้นอันนี้ นะฮะ เพราะว่า ทุกอย่างที่เราลากเส้นนั้นเราทำตามกฎหมายทางทะเล ที่เป็นที่ยอมรับกัน แล้วก็เป็นกฎหมายทางทะเลที่สหประชาชาติก็ยอมรับกัน ตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้ สองสาม ประการท่านผู้ชมครับ ว่าประการแรกนั้นรัฐบาล ที่ร่าง เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดย คนต้นคิดนะฮะน่าจะเป็นทักษิณชินวัตร แล้วสั่งการให้ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในยุคนั้นคือคุณสุรเกียรติเสถียรไทยเป็นคน พิจารณาร่าง เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งแน่นอนที่สุด ข้าราชการกระทรวงต่างประเทศก็ขมีขมันทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาแต่ว่า อาจจะมีคนละเลย พระบรมราชโองการอันนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าพระบรมราชโองการนี้มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก แล้วไม่ได้สนใจ อันนี้ก็อาจจะเป็นการบกพร่องโดยสุจริตก็ได้ ผมพยายามที่จะให้เกียรติพวกเขา แต่ที่น่าสนใจคือเมื่อร่างออกมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้ว หลังจากนั้น สาม ปีเองก็มี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พระองค์ท่านทรงทำ ทำสกสขึ้นมา เป็นรูปประเทศไทย นะฮะเดี๋ยวมีใครหยิบมาให้ผมดูนิดนึงผมจะให้ดูนะฮะ เมื่อเป็นรูปประเทศไทยแล้วเนี่ย ก็จะมี อยู่อยู่ตรงเนี้ย ก็จะมี การวาดภาพแผนที่นะฮะโดยท่านใช้อินเทอร์เน็ตวาด ด้วยฝีพระหัตถ์ของพระองค์ท่านเอง ก็มีหลักการมีข้อเท็จจริงที่ท่านพระองค์ท่านใช้อินเทอร์เน็ตวาดนั้นว่า ก็ยังยึดถือหลักการของพระบรมราชโองการปี สองพันห้าร้อยสิบหก และท่านพระองค์ท่านทรงเว้นว่างตรงนี้ไว้นี่คือ ไหล่ทวีปของเรา ซึ่งเป็นอาณาเขตของเรา จากการลากเส้นตามหลักการของกฎหมายทะเลสากล ไม่ท่านไม่ได้ท่านไม่ได้คิดของท่านเองและวาดของท่านเองแต่ท่านใช้หลักกฎหมายทะเลสากลนะฮะ ตรงนี้นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เกิดขึ้น หลังจากที่ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เกิดขึ้นแล้ว เพียงสามปี เหมือนกับว่าพระองค์ท่านจะ ส่งสัญญาณให้คนที่ทำ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ให้รู้ว่าเฮ้ย ดูให้ดีๆนะ นะฮะ อย่าลืมนะว่า ท่านเตือนสติ ท่านมีวิธีการส่งสัญญาณส่งสัญลักษณ์ให้ดู แต่ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครสนใจนะฮะ คำถามก็มีอย่างนี้ท่านผู้ชมคำถามที่ง่ายๆนะฮะ เมื่อมีพระบรมราชโองการมาแล้วเนี่ยจากประมุขแห่งชาติเนี่ย คุณจะยอมรับกันไหม ผมอยากจะถาม ไอ โอ ของพวกฝั่ง รัฐบาล ตลอดจนคนที่ต่อต้าน ตัวผมและคณะ และประชาชนที่บอก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ นั้นเนี่ยไม่ถูกต้อง ผมถามแค่นี้ก่อนตอบตอบคำถามผมมาก่อน นะ พระบรมราชโองการเนี่ยวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะฮะ แล้วเขาร่าง เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อีกสามปี ก็เป็นสสที่ท่านพระท่านส่งมาเตือนสติ รัฐบาล คำถามของคนที่เชียร์รัฐบาล อาจจะบอกถึงขั้นที่ว่าพระองค์ท่านพระบรมราชโองการไม่ใช่กฎหมาย ใครบอกคุณล่ะครับ เหนือกว่ากฎหมายอีก นะเพราะว่าเรามีกษัตริย์ซึ่งเป็นประมุขของประเทศ เวลาคุณต้องการที่จะแต่งตั้งใครเนี่ย คุณต้องยื่นต่อพระองค์ท่านแล้วก็ในระดับสูงให้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งคนนี้ และก็มีผู้รับสนองพระบรมราชโองการใช่ไหมฮะ สองพันห้าร้อยสิบหก นั้น ผู้รับสนองพระบรมราชโองการเนี่ยคือใคร คือจอมพลถนอมกิติขจร นะฮะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ ก็เหมือนกับผู้รับสนองพระบรมราชโองการคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้น นะฮะ ทีนี้มันก็จะมีคำถามต่อว่า ถ้าคุณไม่ยอมรับกันตรงนี้เนี่ย หมายถึงพวกคุณทักษิณนะฮะ ผมก็จะถามต่อว่า แล้ว พระบรมราชพระบรมราชโองการในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ ในการพระราชทานอภัยโทษ พวกคุณยอมรับกันใช่ไหม คุณทักษิณก็ยอมรับใช่ไหม พวกคุณเนี่ยที่เป็น ไอ โอ ทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตาม ที่ มีอคติกับผมหรือเกลียดชังผมหรือไม่พอใจผม นะฮะ ถ้าคุณทักษิณยอมรับพระบรมราชโองการใน วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่แล้ว ยายถึงไม่ยอมรับพระบรมราชโองการ ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก เล่า ก็เหมือนกัน อันเดียวกัน มีผู้รับสนองพระบรมราชโองการทั้งหมดทั้งคู่ สองพันห้าร้อยสิบหก จอมพลถนอม รับสนองพระบรมราชโองการ สองพันห้าร้อย หกสิบหก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารับสนองพระบรมราชโองการก็แสดงว่าเป็นกฎหมาย เหนือกว่ากฎหมาย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอาแค่นี้ก่อน เราฟันธงได้มาว่า เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เกิดขึ้นมานั้นอย่างผิดกฎหมายไม่ถูกต้อง ขัดต่อพระบรมราชโองการเพราะ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ นั้น <coughs> เกิดขึ้นมา แล้วก็ยอมรับให้ เอาเรื่องที่เขมรเนี่ย ลากเส้นของตัวเองเข้ามา มาอ้างว่าเพื่อมาถกเถียงกัน ว่าที่เขมรลากเส้นถูกหรือไม่ถูก ปัญหาก็คือว่า สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย เพราะว่าถ้า สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นอย่างนั้นแล้วถ้าเรายึดหลักตรงนั้นซึ่งน่าสนใจอย่างนะผู้ชมครับ ทหารเรือทุกคน ยึดหลักพระบรมราชโองการ สองพันห้าร้อยสิบหก หมด ถ้ามันเป็นเช่นนี้แล้วของเราถูกต้อง ทำไมเราต้องไปเจรจา ทำไมต้องไปเจรจา ทำไมต้องมี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มันไม่จำเป็นต้องมีเลยใช่ไหมท่านผู้ชมเอาแค่หลักการอย่างเดียวก่อน รายละเอียดซึ่งอาจารย์ปานเทพนะฮะหรือหลายๆคนที่เป็นฝ่ายที่ยืนยันว่า ของเราเนี่ยพื้นที่พวกนี้เป็นของประเทศไทยเนี่ยเขาจะมีรายละเอียดอีกเยอะเลยให้เห็น ว่าเป็นยังไงบ้าง เราทำตามกฎหมายทางทะเลเราทำตาม นะฮะวิถีทางของกฎบัตรสหประชาชาติทุกอย่างถูกต้องหมดเลย เขมรจะอ้างยังไงเราไม่ต้องไปสนใจ นะฮะ เพราะว่าถ้าเรามีพระบรมราชถ้าถ้าถ้าเรามี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วเนี่ยเขมรเสนอตรงนี้มาแล้วเราไม่ปฏิเสธ แล้วเราบอกว่าไป ถกเถียงกันดีกว่า ถ้าเกิดมีคดีความขึ้นไปสู่ศาลโลกแล้วเนี่ย การไม่ปฏิเสธคือการยอมรับ เข้าใจไหมท่านผู้ชมตรงนี้นะหากที่เรากำลังจะสูญเสียอธิปไตยไป เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นคุณภูมิธรรมเวชยชัย หรือใครก็ตามที่ปากดี ที่บอกมาตลอดเวลาว่าไม่รู้เรื่อง สองห้าสี่สี่ไม่มีอะไรมีสิครับไม่มีอะไรได้ไง สองห้าสี่สี่เกิดขึ้นทำให้คุณต้องไปยอมรับ ข้อโต้แย้งของเขมร ถ้าไม่เกิดขึ้นคุณไม่ยอมรับ จะไปถึงศาลโลกเราก็ยังมีสิทธิชนะอยู่และชนะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย เพราะเราลากเส้น ตามกฎหมายทางทะเลอย่างถูกต้องไม่ได้ผิดเลยแม้แต่นิดเดียวตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ที่อยู่ตรงข้ามผมหรือตรงข้ามกับสิทธิสิทธิ นอกอาณาเขตของประเทศไทย อาจจะ คิดอย่างคนไม่มีปัญญา ผมไม่กล้ามาไปอ้างว่าท่านเป็นคนโง่ แต่หลักๆแล้วท่านไม่มีปัญญา ท่านไม่โง่ฮะแต่ท่านไม่มีปัญญา นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่พวกผมทำตลอดจนประชาชนก็ไปร่วมด้วยและประชาชนอีกจำนวนมากในประเทศไทย เห็นด้วยกับผม ผมถามว่า อันนี้เป็นการคลั่งชาติหรือ อันนี้คือการแสดงสิทธิ์ ให้รู้ว่าอะไรที่เป็นของไทย มันก็ต้องเป็นของไทย ส่วนพรรคพลังประชาชนพรรคประชาชนนั้นบอกว่า เขาไม่ร่วมประท้วงกับผมด้วยเพราะเขาเชื่อในระบบรัฐสภา ท่านหัวหน้าพรรคประชาชนครับ ผมไม่อยากพูด ใครก็เชิญคุณ คุณไม่ต้องมาหรอก นะฮะ เพราะคุณกับพวกผมมันมันน้ำกับน้ำมัน เพราะจุดยืนพวกคุณมันชัดเจน คุณไม่ยอมรับอยู่แล้วในพระบรมราชโองการเพราะคุณไม่เชื่อ ในสถาบันกษัตริย์ คุณต้องการที่จะล้มล้างมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งผมต้องการจะปกป้อง เพราะฉะนั้นคุณอย่าพูดเท่ คุณอย่าทะลึ่งมาพูดเท่ว่าคุณไม่มาร่วมกับผมแต่คุณจะสู้ในระบบรัฐสภา ผมยังไม่เคยเห็นพวกคุณเลยออกมาลุย ในเรื่องของเหตุการณ์ของโรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่เลยทั้งทั้งนี่คือการละเมิดกฎหมาย ทำไมคุณไม่พูดล่ะ ทำไมคุณเจาะจงพูดเพื่อเอาเทศใส่ตัวคุณ คุณอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่ แต่ผมจะเรียนคุณทราบนะครับ คนรุ่นใหม่แบบคุณเนี่ยที่ยืนข้างผมเนี่ยตอนนี้มีไม่น้อยแล้ว เพราะคนรุ่นใหม่แบบคุณเนี่ย มันเป็นคนรุ่นใหม่ที่ไม่มีประโยชน์ต่อสังคมเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้จะถือว่าผมไล่เช็คบินทีละคนทีละคนก็ได้ไม่เป็นไร ผมเล่าให้ฟังว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร